เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำนะผมว่าตั้งแต่ Novice จนถึงคลาส3เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะผมคือที่มาของเรื่องเนี่ยมี inbox เข้ามาถามกันบ่อยๆว่าเอ๊ะ99แล้วเปลี่ยนคลาส3เลยดีไหมนะครับผมจำเป็นต้องเล่น high class หรือเปล่าและ high class กับคลาส3เลยมันต่างกันยังไงนะครับวันนี้นะผมเราก็จะมาชี้แจงให้ฟังกันนะผมว่าเอ้ยลำดับอาชีพของตั้งแต่ Novice จนถึงคลาส3มันมีอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคเริ่มกันก่อนเลยครับผมตัวแรกนะฮะเมื่อเราเข้าเกมมาเนี่ยเราจะเป็น Novice นะผม Novice เนี่ยเป็นอาชีพฝึกหัดนะครับผมสามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรก็ได้ครับผมมันไม่นับคลาสนะครับเมื่อเป็น Novice level 10เนี่ย มันก็จะมี2ทางเลือกครับผมนั่นก็คือเปลี่ยนไปเป็นคลาส1 6อาชีพหลักนะครับผมนักโค swordsman โจรนะครับนักธนูพ่อค้านักเวทนะครับผมก็เป็น6อาชีพหลักของคลาส1นะครับผมส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นคลาสเสริมคลาสเสริมเนี่ยก็จะมีพวกนินจา มือปืนนะครับผม super novice เทควันโดนะผมอันนี้เป็นพวกคลาสเสริมนะครับอ่ะคลาสเสริมเรายกไว้นะผมไม่กล่าวในคลิปนี้นะผมมาดูคลาสหลักกันดีกว่าผมคลาสหลัก6อาชีพเนี่ยเมื่อเราเก็บคลาสหลักไปจนถึง job level 40นะครับผมวิธีดู job ดูยังไงใช่ไหมดูที่มุมขวาบนดูที่มุมซ้ายบนครับผมอ่ะอย่างผมตัวเนี้ยมันคือพ่อค้าเลเวล35 job 33นะครับผมดูตรงนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อเราเล่นคลาส1เนี่ยไปจนถึง job level 40จนถึง50นะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนเป็นคลาส2ได้นะผมถามว่าเอ้ย40กับ50ต่างกันยังไงหลักๆก็คือ1เรื่อง skill ครับผมปริมาณ skill point นะครับ คือถ้าเราเปลี่ยน job 40เราจะมี point up skill ได้39 point นะครับผมแต่ถ้าเราเปลี่ยน job 50เราจะมี point ถึง49 point นะครับผมซึ่ง10 point ที่เพิ่มขึ้นมามันก็อัพอะไรได้หลายอย่างครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะผม GM เขาปรับไว้นะฮะว่าถ้าคนที่ job level 50ไปคุยกับ NPC เปลี่ยนอาชีพปุ๊บจะสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะเวลาเราเปลี่ยนอาชีพคลาส2เราต้องทำ quest นะครับผมแต่ตอนนี้ GM เขาปรับไว้ให้นะว่าแบบเอ้ย job 50คุยปุ๊บเปลี่ยนปั๊บแต่ถ้าใครซวยนะผมแบบเอ้ยไปคุยมาก่อนแล้วก็ต้องทำใจยอมรับสภาพนะผมว่าเราต้องทำ quest เปลี่ยนอาชีพให้จบด้วยตัวเองนะครับ ดังนั้นแนะนำว่า จากคลาส1ไปคลาส2เนี่ยเล่นให้ถึง job 50เลยครับผมมันแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนคุยปุ๊บเสร็จปั๊บนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาผมเพราะบางอาชีพคลาส2เนี่ย เวลาเปลี่ยนมันต้องใช้ของด้วยนะผมหาของสู้มอนอะไรอย่างเงี้ยบางอาชีพมันก็หาของค่อนข้างยากนะครับดังนั้นแนะนำว่า job 50เถอะครับเพื่อลดเวลาในการเปลี่ยนอาชีพนะครับโอเคพอมาถึงคลาส2เนี่ยคลาส2ก็แยกเป็น2สายอีกนะครับผม อ่ะอย่างนักดาบเนี่ยมันก็แยก2ทางใช่ไหมระหว่างเป็น Knight กับเป็น Crusader นะครับส่วนของนักเวทก็จะแยกเป็น Wizard กับ Sage นะครับผมแล้วก็ตัวโจรนะครับผมโจรก็แยกเป็น Assassin เป็น Rogue นะครับผม Acolyte ก็จะเป็น Priest กับ Monk นะครับ ส่วนพ่อค้าก็จะเป็น Blacksmith กับ Alchemist นะครับผมนักธนูก็จะเป็น Hunter กับ Bard กับ Dancer นะผม Bard กับ Dancer เนี่ยดูที่เพศครับผมถ้าเพศหญิงเป็น Dancer ถ้าเพศชายเป็น Bard นะครับเป็นคลาส2ปุ๊บเราก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปจนเลเวล99 job 50นะครับผม พอถึงตรงนี้มันจะมีทางเลือก2ทางครับผมให้คุณเลือกระหว่าง1คือคุณไปจุติใหม่เพื่อเล่นสาย high class ต่อนะผมเช่นแบบเอ้ยเราอยากเล่น Hunter นะครับผมเลเวล99และ job 50ปุ๊บเราไปจุติใหม่กลายเป็น High Novice เลเวล1นะฮะแล้วก็เล่นสาย Hunter ใหม่นะผมตรงนี้ระวังนิดนึงก็คือมีหลายคนถามเข้ามาว่าเอ้ยถ้าเคยเป็น Hunter แล้วเปลี่ยนตัวใหม่จะเป็นอาชีพอื่นได้ไหมแบบเอ้ยจุติใหม่เป็น Crusader เป็น Knight ได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้ครับผมเป็นอาชีพไหนก็จะเป็นอาชีพนั้นไปตลอดชีวิตนะครับผมถ้าเราเล่นสาย Knight มาผมจุติใหม่ก็ต้องเล่นสาย Knight ต่อไปนะครับผมข้ามสายไม่ได้เปลี่ยนอาชีพข้ามอันไม่ได้นะครับอันนี้คือทางแรกครับผมก็คือจุติเป็น high class ใหม่นะครับผมส่วนทางที่2ก็คือจาก 99 job 50 กระโดดขึ้นเป็นคลาส3เลยนะครับผม ถามว่าเอ้ย2ทางนี้มันดีมันเสียต่างกันยังไงครับผม ข้อดีของการกระโดดข้ามเป็นคลาส3เลยเท่าที่นึกออกคือเราจะได้ skill class 3ก่อนชาวบ้านเขาประมาณ 2-3 วันนะครับผมถามว่าทำไมแค่ 2-3 วันก็เพราะว่า1ถึง99มันเก็บกันแป๊บเดียวนะครับแต่ก่อนอาจจะนานแต่เดี๋ยวนี้มันแป๊บเดียวนะฮะส่วนข้อเสียนะผมบอกเลยว่าเรียงเป็นตับนะฮะ ข้อเสียข้อที่1ก็คือคนที่ เป็นคลาส2เลเวล99แล้วกระโดดเป็นคลาส3เลยเลือดจะน้อยกว่าคนที่เล่น high class ครับผมอันนี้คือข้อ1นะผมข้อ2คือ status point เราจะน้อยกว่านะครับอันนี้คือข้อเสียข้อที่2ผมข้อที่3คือเราจะไม่ได้ skill high class เลยนะครับผมเราจะมีแค่ skill class 2แล้วกระโดดไป skill class 3เลยนะครับซึ่งบอกไว้เลยว่าอันนี้เป็นข้อเสียที่ใหญ่มากนะครับผมโดยเฉพาะกับบางอาชีพนะครับผม เช่น Assassin ถ้ากระโดดเป็นคลาส3จะเป็นกิโยตินใช่ไหมแต่เราจะไม่มี skill high class ที่ชื่อว่า Enchant Deadly Poison นะครับผมซึ่ง skill นี้เป็น skill เรียกว่าจุดตายของกิโยตินเลยก็ว่าได้ว่าถ้าไม่มี skill นี้ไม่ว่าสายไหนก็กากนะครับผมเพราะ skill นี้เป็น skill ที่ทำให้เรา damage ของการโจมตีคูณ4นะผมเอาแบบคร่าวๆนะก็คือคูณ4นะผมซึ่งถ้าไม่มี skill นี้กาตาคีก็ไม่แรงกามีดก็ไม่แรงนะผม กิโยปั่นนั้นก็ไม่แรงครับผมถ้าไม่มี EDP เนี่ยบอกเลยว่า ลบตัวเล่นใหม่ง่ายกว่านะผมอย่าฝืนนะฮะ ถ้าใครเป็นแบบแอดแล้วกระโดดไปเป็นคลาส3โดยไม่ผ่าน high class เนี่ยลบตัวเล่นใหม่เถอะครับ ชีวิตจะดีมีความสุขครับผมอย่าฝืนครับผมเพราะมันไม่ช่วยอะไรนะฮะ แล้วบางอันเช่น skill จำเป็นมากๆเช่นของโจรของ Rogue อย่างเงี้ยที่มี skill Preserve ของ Stalker อย่างที่รู้กันว่า Rogue มีท่าก๊อป skill ใช่ไหมแต่ปัญหาของ skill นี้คือเมื่อเราโดน skill อะไรก็ตามที่เราสามารถก๊อปได้มันจะทับ skill เก่าทันทีนะครับผมแต่ Stalker ไม่ใช่ Stalker มี skill Preserve ไว้เพื่อเอาไว้ป้องกันการโดนทับ skill นะครับผม ดังนั้นถ้า Rogue ไม่ได้เล่น Stalker มามันจะไม่มี skill นี้เราโดนอะไรมันก็ทับนะครับผมดังนั้นก็เหนื่อยนะครับผมถึงแม้คลาส3มันจะมี skill ที่ไปก๊อปอย่างอื่นได้ก็ตามแต่แทนที่เราจะมี2ท่าก๊อปมันก็กลายเป็นแค่เรามีท่าก๊อปเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะผมดังนั้นก็นั่นแหละครับถ้าใครกระโดดไปก็เล่นใหม่นะครับผมถามว่าเอ้ยมันมีบางอาชีพที่กระโดดได้ไหมครับผมก็อาจจะมีได้ครับผมคือเราก็ต้องยอมรับข้อเสียของมันเช่นอะอย่าง Hunter อย่างเงี้ยกระโดดเป็น Ranger ได้ไหมได้นะครับผมเพราะ skill เก็บเลเวลหลักของ Ranger มันคือ Arrow Storm นะครับผมซึ่งมันค่อนข้างแรงอยู่แล้วข้าม high class ไปจะเสียอะไรก็คือเสียพวก Falcon Eye นะผมที่เพิ่ม damage อีกนิดนึงอะไรแบบนี้แต่ถ้าคนบางคนเขารีบก็ไม่ว่ากันนะผมแต่ถ้าเล่นระยะยาวผมแนะนำให้ผ่าน high class เถอะครับ เราจะได้ skill จำเป็นอีกหลายอย่างมากครับผมพอจุติใช่ไหมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Rebirth เนี่ยมันจะกลับมาเป็น High Novice Level 1ใช่ไหมครับผมพอเป็น High Novice Level 1เนี่ย job 10ปุ๊บเราก็ไปเปลี่ยนอาชีพของคลาส1โดยการเปลี่ยนอาชีพของคลาส1อันนี้มันเข้าไปเปลี่ยนที่ Academy ไม่ได้แล้วมันต้องไปที่เปลี่ยนอาชีพปกตินะผมเช่นพ่อค้าไปอัลเบอร์ตา Mage ไปกิฟเฟนนักธนูไปพายอน Swordsman ไปอิสลูดนะครับผม อาโคไปพอนเทล่านะครับผมแล้วก็โจรไปมอลล็อกนะฮะซึ่งมันต้องไปเข้าไปคุยกับ NPC เป็นอาชีพปกตินะครับผมหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมไปคุย Academy เหมือนรอบแรกแล้วมันไม่ได้ครับผมมันต้องไปคุยกับแบบปกตินะฮะหลังจากนั้นครับผมก็จะเป็น high ของอาชีพขั้นหนึ่งเช่นเป็น High Swordsman High Thief อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็เก็บเลเวลจน job 50 อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วครั้งนี้พิเศษนิดนึงก็คือการเปลี่ยนอาชีพ high class เนี่ยให้เราไปคุยกับหน้าห้องนางฟ้านะครับผมคือห้องนางฟ้าเนี่ยปกติเราเดินจะสุดทางใช่ไหมแล้วจะเจอนางฟ้าเพื่อจุติใช่ไหมครับผมแต่ถอยกลับมานิดนึงครับผมมันจะมี2ข้างทางจะมี NPC เรียงอยู่นะครับผมก็จะมี NPC ของทุกอาชีพเลยนะผมพวกกิโยติน Lord Knight Stalker High Wizard High Priest อะไรพวกนี้นะผมก็นั่นแหละครับการเปลี่ยน high class เนี่ยคุยกับ NPC เหล่านั้นนะครับผมเพื่อจะได้เปลี่ยนเป็น high class นะครับ พอเป็น high class ปุ๊บเราก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับผมจนเลเวล99 job 70นะครับผม เราก็จะสามารถเปลี่ยนคลาส3ได้นะครับ นี่คือวิธีแบบปกติที่คนทั่วไปเขาใช้กันนะเปลี่ยนคลาส3เนี่ยมันก็มี2แบบอีกเหมือนกันครับผมแบบ1คือแบบธรรมดาก็คือไปทำ quest เปลี่ยนคลาส3ปกตินะครับผมก็ไปไล่ทำ quest มานะผมว่าแบบเอ้ย NPC ให้ทำนู่นทำนี่ก็ว่าไปผมแล้วอีกอันนึงก็คือใช้ตังค์นะครับผม ใน cash shop มันจะมีบัตรชื่อว่านี่ครับผม Third Test Pass Box นะครับผมซื้ออันนี้เข้ามา99บาทกดปุ๊บมันจะได้ใบเปลี่ยนคลาส3มาวิธีการเปลี่ยนคลาส3ก็คือเข้าไปคุย NPC ตัวนี้ Cash Item Guide เนี่ยอยู่ที่ พอนเทล่าแล้วก็มีอีกหลายเมืองเหมือนกันครับผมกดเข้าไปข้างในนะฮะเมื่อเรามีเงื่อนไขครบตามที่มันกำหนดครับผมก็คือเลเวล99 job 70นะครับผมให้ไปคุยกับนางฟ้าตัวนี้ครับผมวาคิลี่ตัวนี้นะฮะ เขาจะเปลี่ยนอาชีพให้เราเป็นคลาส3ทันทีนะผมแค่มีใบกับเลเวล99 job 70ก็เปลี่ยนทันทีข้าม quest ไปเลยนะผมซึ่งมันก็เป็นท่าสะดวกค่อนข้างสะดวกมากนะผมเสียเงินซื้อเวลาเนี่ยนะผมเพราะคลาส3ค่อนข้างจะเปลี่ยนนานนะครับผมโดยเฉพาะ Assassin เปลี่ยน3ชั่วโมงกว่านะครับโดยเฉพาะกิโยตินคอร์สนะผม เปลี่ยนกันที3ชั่วโมงกว่านะฮะดังนั้นการใช้บัตรเปลี่ยนคลาส3โดยตรงมันก็ค่อนข้างจะสะดวกนะผมสำหรับคนที่ อยากจะเปลี่ยนเร็วๆนะฮะพอเปลี่ยนคลาส3เสร็จปุ๊บก็เก็บเลเวลกันไปครับผมยาวๆนะผมตอนนี้มันจะตันที่175 job 60มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะนั่นแหละครับผมก็เป็นอันจบช่วงชีวิตของอาชีพต่างๆนะครับผมก็คือไล่ไปครับผมตั้งแต่ Novice นะผมเป็น class 1 class 1เป็น class 2 class 2 99ปุ๊บไปจุติใหม่เป็น high Novice class เป็น high Novice นะครับผมพอ high Novice job 10ก็ไปเป็น high ของ class 1นะครับผมพอ high class 1 job 50ก็ไปเป็น high class นะครับผมพอ high class level 99 job 70ก็ไปเป็นคลาส3นะครับผม หลังจากนี้ก็สุดแล้วผมตอนนี้ยังไม่มีคลาส4ครับผมเกาหลีเพิ่งเข้าของไทยยังอีกนานนะครับผมดังนั้นก็สุดแล้วนะฮะโอเคทั้งหมดนี้ก็น่าจะรู้เรื่องคร่าวๆกันแล้วเนาะว่าเอ้ยมันไล่ลำดับกันยังไงนะผมใครที่ลั่นไปนะผมกระโดดจากคลาส2ไปเป็นคลาส3เลยก็ลองดูแล้วกันว่าอาชีพเรามันมีจำเป็นมันมี skill จำเป็นของ high class ไหมครับผมถ้าไม่มีก็จะฝืนเล่นต่อก็ไม่ว่ากันแต่ถ้ามี แนะนำว่าเล่นใหม่ครับผมมันแป๊บเดียวนะผมแลกเวลาตอนนี้กับเวลาที่ความลำบากในอนาคตมันคุ้มกว่านะครับผม นั่นแหละครับบางอาชีพเล่นใหม่เถอะนะฮะอย่าฝืนนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ